สวัสดีค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีคุณครูแมวเหมียวเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ปีนี้กุมภาพันธ์มี 29 มื้อเด้อค่ะเด้อ เพิ่มอีก 1 วัน <laughs> นะคะ ครูแมวเหมียวมาทักทายยามเช้า เว้าเรื่องหมอลำม่วนๆ นำกันก่อนไปทำงานนะคะ ตื่นมาก็สิคงเป็นอาการเดียวกัน ก็หาเคลียร์โทรศัพท์แม่นบ่คะ เพราะว่าอยากเบิ่งศิลปินที่เฮาชื่นชอบ เพิ่นฮ้องเพลงเป็นจั่งใดน้อ เมื่อคืนใส่ชุดอีหยังแหน่ งามบ่ เป็นตาแพงบ่ รูปหล่อบ่เนาะค่ะ นี่ก็คือชีวิตประจำวันของเอฟซี เช่นคุณครูแมวเหมียว ก็บ่แน่ใจว่าพ่อๆ แม่ๆ คนอื่นก็สิเป็นคือกันบ่เนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาก็หาเบิ่งหาแยง พอได้มาเบิ่งมาเว้าสู่กันกับพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเบิ่งนะคะ ก็เป็นความสุขอันหนึ่งที่เฮาสัมผัสได้ว่าศิลปินที่เฮาชื่นชอบเพิ่นเฮ็ดอีหยังให้เฮาฮักเฮาแพงแหน่ อุ๊ย มื้อนี้แต่งตัวสวยเด้อ ใส่ผ้าไทย <laughs> ทุกมื้อ ผ้าพันคอจากแม่มอลลี่นะคะ จากอังกฤษ แล้วก็สร้อยคอสวยๆ นะคะ จากเจแปน แม่เดือนเพ็ญเนาะค่ะ เว้าให้ฟังทุกมื้อเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว เฮาเอามาใส่เพิ่นก็สิได้ดีใจเนาะ ก็คือเฮามอบขนาดมอบนี่ให้ศิลปินเพิ่นเอามาเว้ามากล่าวถึง เฮาก็สิดีใจ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่สัมผัสได้นะคะ ในบนโลกออนไลน์ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ทุกคนที่ติดตามคุณครูมาตลอดนะคะ นั่นก็คือน้ำใจที่ดีที่มอบให้กัน เบิ่งมื้อคืนนะคะ น้องฮักแพง น้องอุ๋งอิ๋งเป็นงัวงามคู่เนาะค่ะ ใส่ชุดสีม่วง อู้ย น่ารัก น่ารักทั้งสองคนนะคะ เบิ่งเป็นตาฮักเป็นตาแพง สนับสนุนศิลปินทุกคนที่มาตามฝัน น้องฮักแพงก็บอกว่าอยากได้บ้าน อยากได้รถ มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล อีกจักหน่อยมาผัดน้องโซเฟียออกมาเต้นฝรั่งน้อยนะคะ ความน่ารัก ความสดใส ซุกซนของเด็กน้อยคนหนึ่งก็ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลนะคะ ความเป็นตาฮักเป็นตาแพง ที่คุณครูแมวเหมียวให้ฉายาว่าสามใบเถานะคะ <laughs> สามใบเถาก็คือสามคนที่มีสามลักษณะ สามบุคลิกนะคะ ก็คือหนังที่เคยที่ผ่านมานะคะ บางคนอาจจะบ่ฮู้จักว่าหนังสามใบเถาเป็นแบบใด อาจจะเกิดบ่ทันเนาะค่ะ อายุ 40 ปีไปนี่น่าสิฮู้จักหนังเรื่องสามใบเถา มีไผก็มีอำภา ภูสิทธิ์ มีนวรัตน์ ยุคตานันท์ แล้วก็มีสุพรรษา เนื่องภิรมย์นะคะ ก็เปรียบเทียบสาวน้อยสามคนนี้เป็นสามใบเถา ที่มีสามสไตล์ สามเอกลักษณ์ แต่ละคนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เพราะฉะนั้นพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีบอกว่า สิบอกมาบอกว่าฮักแพงผู้เดียว คุณครูแมวเหมียวก็ขออนุญาตนะคะ เฮามีหัวใจดวงเดียว แต่ว่าความรู้สึกมันมีได้หลากหลายนะคะ แบ่งปันความน่ารักให้กับศิลปินทุกคนนั่นล่ะค่ะ บอกว่าหยัง บอกให้เพิ่นมีกำลังใจ กำลังใจนี่คือสิ่งสำคัญเด้ มาออกมาฮ้องเพลง พ่อแม่เอฟซีปรบไม้ปรบมือ คนอู้กรี๊ดกร๊าดเอิ้นชื่อจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเพิ่นก็คือสิดีใจภูมิใจ ออกมาฟัง ออกมาฮ้องเพลงแล้วมีคนเบิ่งอยู่เล็กๆ น้อยๆ คนบ่หลายจั่งซี้ คิดว่ากำลังใจของเพิ่นก็ต้องลดถดถอยไป สำหรับมานะอยู่ในใจของคุณครูแมวเหมียวอยู่แล้วเด้อ บักหล่าเด้อ ให้กำลังใจซุมื้อ เฝ้าติดตามว่าเป็นแบบใด ครูได้ภาพน่ารักที่เพิ่นออกมาเต้ยลาเนาะ ฟ้อนข้างๆ กันกับน้องฮักแพง อู้ จะเป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะ อันนี้ในความรู้สึกของคุณครูว่าเด็กน้อยวัยรุ่นที่มาตามความฝันเจ้าของ ที่จะอยากมีบ้านให้พ่อให้แม่ให้ครอบครัวนะคะ ทุกคนเลยนะคะ อยากมีบ้าน อยากมีสมบัติ อยากมีรถ อยากมีเรือ มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายที่เจ้าของเอามีความสามารถที่มีในตัวเนี่ย ออกมาถ่ายทอดให้พ่อแม่เอฟซีทุกคนได้ฮักได้แพง ความฮักความแพงนี่ เฮาจะเฮ็ดขึ้นมาให้คนอื่นเพิ่นแพงเฮานี่ มันบ่ได้ง่ายเด้อค่ะเด้อ มันเป็นความรู้สึกภายในที่ออกมา เพราะฉะนั้นก็เฮ็ดอีหยังล่ะที่เพิ่นจะชื่นชอบเฮา ก็อันใดที่เฮ็ดแล้วเพิ่นพอใจเฮาก็ต้องเฮ็ดนะคะ อันใดที่มันเฮ็ดแล้วเพิ่นบ่พอใจเฮาก็ต้องละเว้นนะ นี่คือสัจธรรมที่บ่ว่าจะอาชีพใด บ่ว่าจะเป็นคนใดเนาะค่ะ ผู้ใดมาฟังคลิปนี้ก็ เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆ อยากให้คนฮักคนแพง บ่ว่าจะเป็นคุณครู บ่ว่าจะเป็นนักเรียน ศิลปิน หรือผู้ใดก็แล้วแต่ อยากให้เจ้านาย อยากให้หมู่เพื่อนร่วมงานฮักแพง เฮาก็ต้องวางตัวให้เป็นที่เหมาะสม แล้วก็อันใดดีก็ปรับ เอาหยังก็อันใดดีเฮาก็มาปรับปรุงใส่กับเจ้าของ แม่นบ่คะ อันใดมันบ่ดีเฮาก็ต้องเอาออกจากตัวเฮาให้ได้นะคะ มานะก็ฟ้อนอ่อนๆ เคียงข้างกันกับน้องฮักแพง อุ้ย น่ารักนะคะ ภาพบรรยากาศแบบนี้ จริงๆ ก็คือเห็นศิลปินทุกคนก็น่ารักไปละ ความชื่นชอบบางทีเฮาก็เว้าถึงผู้ใด จะเว้าเบิ่งทุกคนก็บ่ได้เนาะค่ะ ก็เว้าถึงว่าอย่างมานะนี่ คุณครูฮักแพงเพิ่นเนาะ ฮักแพงตรงไหน เพิ่นเป็นศิลปินที่อยู่เมืองสกลนคร ยิ่งมีโอกาสได้เจอกันอยู่เฮือนอยู่ซานกับครอบครัวเพิ่น ก็ยิ่งให้เฮามีความผูกพัน ดุจเป็นญาติกันเนาะค่ะ ถ้าเกิดคุณครูแบบ โอ้ย อยากฮ้ายอยากเว้าอันนี้ให้เพิ่นเด้ ก็สอนบอกได้ในฐานะเป็นคุณครู ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หนึ่งที่อยู่ในครอบครัวของเพิ่นเนาะ ที่เฮาได้ไปหา ได้ไปใกล้ชิด แล้วก็เห็นหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างที่มันดีขึ้นพัฒนาขึ้น คุณครูก็เข้าใจ พ่อแม่เอฟซีที่บอกว่าอยากจะให้มาลัยจั่งซี้เนาะค่ะ บางทีไปเอ่ยไปกล่าวในช่วงที่น้องไลฟ์สด บางทีต้องเข้าใจนะคะ บรรยากาศที่อยู่ในงานตรงนั้น มันจะวุ่นวาย แล้วก็เพิ่นก็บ่ได้อ่านไลฟ์ บ่ได้อ่านหยัง ก็ต้องให้อภัยเด้อค่ะ เพราะว่ามันกำลังวุ่นวาย กำลังเฮ็ดมาลัยอยู่ เดี๋ยวมันจะบ่ทัน ถ้าพ่อๆ แม่ๆ ตั้งใจที่จะให้มาลัย ก็ต้องเอ่ยกล่าวก่อนหน้านั้นเนาะค่ะ หรืออาจจะเป็นบอกว่า เออ ให้มื้อนี้ แต่ว่าขอเป็นมื้อใหม่จั่งซี้ก็ได้ ว่าทุกคนก็อยากได้อยู่แล้วเนาะ มาลัยบ่ได้ปฏิเสธ เพียงแต่ว่าจังหวะเวลาช่วงเวลาตรงนั้นน่ะ มันชุลมุนนะคะ คุณครูนี่ คุณครูอยากให้เพิ่นเข้าใจนำเนาะ บ่แม่นว่าน้องคือบ่อ่าน อาคือบ่อ่าน จั่งซี้นะค่ะ มันเป็นจังหวะที่ต้องเร่งต้องรีบนะคะ ก็ต้องให้โอกาสเพิ่น ต้องเข้าใจนำ และที่สำคัญคือต้องเข้าใจนะคะ นี่ก็คือสิ่งที่เราเห็น เอ้า เว้าเอ่ยกล่าวไว้ อุ๋งอิ๋งกับน้องฮักแพงใส่ชุดสีม่วงเป็นงัวงามคู่ <laughs> น้องโซเฟียใส่ชุดเป็นตาฮักเป็นตาแพงในสไตล์ของสาวยุคใหม่นะ คุณครูเนี่ยก็คือแบบ โอ้ นะ อยากจะมีคนเป็นสูงๆ หุ่นดีๆ ก็คิด โอ้ย คือโซเฟียใหญ่ขึ้นมาคือจะเป็นนางงามเนาะค่ะ น้องมานะที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ มีความฮักความแพงออดอ้อนพ่อๆ แม่ๆ เอฟซีฮักแพง เอาค่ะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะค่ะ ก็ขอให้คนมีความสุขสนุกสนานในการทำงาน เดินทางปลอดภัย แล้วก็ฮักแพงกันสุผู้สุคน คุณครูแมวเหมียวก็เอ่ยกล่าวให้กำลังใจไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ก็อาจจะมีผลงานเพลงอีหยังเนาะ หลังท้ายคลิปให้ฟังไปนำกันเด้อค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ ขอบคุณทุกคนทุกท่านในมิตรภาพอันดี ฮักแพงกันไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ลืมอะไรลืมได้ อย่าลืมผู้มีพระคุณ ลืมคนที่เคยเกื้อหนุน แม่พ่อท่านเลี้ยงดูมา การร่ำการเรียน อย่าลืมตำรับตำรา ลืมครูผู้สอนวิชา นั่นนาเขาว่าไม่ดี เมื่อก่อนทุกข์ยาก ชีวิตลำบากเพียงใด มีคนคอยหยิบยื่นให้ ต่อในชะตาชีวิต ยามที่หิวโหย น้อยนิดก็คิดว่าดี เมื่อยามกินอิ่มกินพี อย่าลืมคนหลังยังคอย ยิ่งสูงยิ่งหนาว ยิ่งขาวก็ยิ่งกลัวดำ อย่าเพลินหลงเดินถลำ เพลี่ยงพล้ำช้ำใจไม่น้อย ขึ้นก็อย่าลง ยามลงให้ลงตามรอย อย่าด่วนคิดโดดหอคอย ใช้จิตพิจารณา สิ่งที่เราเห็น อย่าคิดว่าเป็นเรื่องฟลุก บุญวาสนาพันผูก ทุกอย่างล้วนมีที่มา กตัญญูรู้คุณ ตอบแทนเมื่อมีเวลา